นี่ มาซื้องัวนะครับ
ถามดูเบิดยัง
หมดยังครับ นายหมดยัง มาซื้อเนื้อนะครับ ขายเขาแล้วก็มาซื้อเนื้อที่นี่ ซื้อเนื้อมาซื้อเนื้อ นี่ครับ โชกุนเนื้อสด ก่อนจะถึงไอ้ โนนแดง ขับรถผ่านตลอดครับบ่เคยแวะจักที มาแล้วมาแล้วที่นี่
เอาเนื้อลาบเอาย่างวะ
เอาย่างน้ำครับย่างน้ำ
เอาเนื้อเป็นมันย่างวะ
นะครับโอ้โห
ย่าง
สดๆเลยนะครับนี่
มันหมดเลยไหมคะย่าง
ย่าง เสือเบิดร้อย
มันมีติดมันเนาะ อันนี้เป็นเนื้อก้อน กัน
ทางนี่
ขามันเนี่ย
นะครับเถ้าแก่เนื้อเพิ่น ขายดีขายดีบ่ต้องห่วงเลย ก่อนจะถึงโนนแดงนะครับอำเภอโนนแดง จังหวัดโคราชด้วยครับโคราชโคราช
แต่ว่าไอ้เนื้อย่างบ่มีแม่นบ่
ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ
เอาหมดแต่เช้าเนื้อเสือส่วนหลาย เนื้อ ติดมัน
จักโลพอมั้ง
มันจะพอกินบ่ล่ะ
ไปแล้ว
เออเอาไปกินพรุ่งนี้น้ำบ่หยังดอก
โลครึ่งพอบ่ซั่น
เอาแล้วแต่เอาจัดโลดบ่เป็นหยังบ่ต้องไปซีเรียสปานนั้น
ใส่เครื่องในเป็นน้ำนอกโลกถึงพอดีแล้วค่ะ
เอาเนื้อโลครึ่งแล้วก็เอาเนื้อ
อืม
อันนั้นนะเออเอาไอ้พวกตับพวกหยังนี่บ่
เครื่องใน ได้ค่ะมี
เออ เอานี่จะโลครึ่งแล้วอันนั้นจะครึ่งโล รวมๆกันให้มันได้2 โล
สดๆเลยครับเนื้อสดๆเลยนี่ โลจักบาทครับนี่
โล300
พ่อบ่ลุงเอ้ย
พอ เออแล้วที่เหลือค่อยเอาตับเอาพวกตับพวกใน
สดเนาะ สดอีหลีว่ะ
เฮ็ดก็เฮ็ดแต่งัวนมเลยครับ
แม่นบ่
แม่นครับเอาเฮ็ดงัวใหญ่
ทำแต่งัวหนุ่มนะครับเพิ่นบอก
แม่นเฮ็ดกาบานเบิด มือ โตต่อโตเลยนะครับ มันสด
ครับ
งัวเฒ่าบ่เอา
งัวเฒ่าเพิ่นบอกทำเลยนะครับอยู่นี่ โชกุนเนื้อสด นี่นะครับเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ถ้าจะเข้าประทายก็อยู่ฝั่งทางเข้าประทายนะครับ มาจากบ้านวัดนะครับ
ก็เอาแค่นี้ เอาดีเอาดีเอานั้น ลมขึ้นแรง
เดี๋ยวผมไปโฆษณาให้